เรื่องที่น่าคุยวันนี้นะครับก็คือเรื่องที่ทางสคบครับมีการออกประกาศเกี่ยวกับ สินเชื่อไฟแนนซ์ให้เป็นสัญญาที่อยู่ในความควบคุมฉบับใหม่ซึ่งจะมีผลใช้บังคับในปี 66 นะครับสาระสำคัญของกฎหมายสินเชื่อไฟแนนซ์ตัวใหม่ที่สคบประกาศออกมานะครับมีอยู่หลายอย่างน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่ว่ามีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยของรถ ป้ายแดงรถมือสองรถจักรยานยนต์ไว้ในอัตราดอกเบี้ยห้ามเกินเพดานดังต่อไปนี้ป้ายแดงห้ามเก็บดอกเบี้ยเกินกว่า10%มือสองห้ามเก็บเกินกว่า15%รถจักรยานยนต์ไม่เกิน23%ต่อปีนี่ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นอัตราตัวใหม่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไอ้ตรงส่วนเนี้ยนะไม่กระทบเราหรอกครับเพราะดอกเบี้ยที่เราปล่อยกันอยู่ปัจจุบันรถป้ายแดงกับรถมือสองราคาถูกกว่าที่สคบประกาศเว้นแต่ว่าค่าผ่อนรถจักรยานยนต์เนี่ย 23% เนี่ยโคตรสูงเลยทำไมไม่ปรับลงมาให้หน่อยไม่เข้าใจปรับประกาศไปแบบเนี้ยมันไม่ได้ไปกดดันอะไรผู้ประกอบการเลยมีแต่ผลักภาระมาให้ผู้บริโภคอย่างเราอ่ะหมดสิทธิ์เลือกอ่ะ อย่างต่อมา กรณีที่มีการค้างค่าเช่ากันนะครับกฎหมายใช้คำว่าค้างค่าเช่า3งวดติดติดกัน3งวดติดติดกัน ไฟแนนซ์ถึงจะมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาการเช่าเข้ายึดรถได้แต่นะต้องมีหนังสือแจ้งเราเนี่ยผู้เช่าซื้อเนี่ยไม่น้อยกว่า30วันถ้าน้อยกว่า30วันบอกเลิกสัญญาไม่ได้เมื่อแจ้งแล้วก็ถึงจะมีการยกเลิกสัญญาเมื่อยกเลิกสัญญาแล้วผู้เช่าซื้อก็ไม่จำเป็นต้องผ่อนต่อไม่จำเป็นต้องผ่อนต่อเพราะว่ามีหน้าที่ต้องคืนรถแล้ว อย่างต่อมานะครับ อันนี้ก็น่าสนใจครับเป็นประเด็นที่ว่ากรณีที่รถยนต์นะครับหรือรถจักรยานยนต์เนี่ยถูกเอาไปขายทอดตลาดด้วยวิธีการประมูลเดิมเนี่ยนะครับ ไฟแนนซ์ยึดรถของรณรงค์ไปเนี่ย ไฟแนนซ์จะไปตั้งราคาขายเท่าไหร่ก็ได้จะขายยังไงก็ได้ปัจจุบันทำไม่ได้แล้วครับปัจจุบันเนี่ยนะครับเมื่อยึดรถไปแล้วและจะมีการขายทอดตลาดจะต้องทำหนังสือแจ้งมายังคนซื้อและคนค้ำประกันไม่น้อยกว่า30วันเพื่อให้หาเงินไปซื้อ คืนครับ โดยราคาที่มีการขายกับผู้เช่าซื้ออย่างเราเนี่ยนะครับคนซื้อและคนค้ำราคาที่ไฟแนนซ์จะสมมุติว่าไฟแนนซ์ยึดรถเราไปแล้วจะคืนเงินเรามาจะคืน ค่าเช่าเรามาเนี่ยไฟแนนซ์ต้องปฏิบัติดังต่อไปนี้ครับ ราคารถยนต์ที่ขายเราแล้วเราไม่ซื้อเนี่ยขายไว้ราคาเท่าไหร่สมมุติว่า 200,000 สมมุติว่าไฟแนนซ์ให้เราเนี่ยถ้าเราอยากใช้รถต่อต้องเอาเงินให้ไฟแนนซ์ 200,000 เราไม่มีตังค์จ่ายก็ถือว่าหลุดไปเมื่อไปถึงการขายทอดตลาดครับ ห้ามไฟแนนซ์ขายรถคันนี้ต่ำกว่าราคา 200,000 จากเดิมเนี่ย เราไปขอซื้อ 200,000 เราไม่มีตังค์ก็ไม่ได้ซื้อคืนเขาไปขายแค่แสนเดียวเห็นไหมครับกฎหมายตัวใหม่คุ้มครองเราดีขนาดไหน อย่างต่อมาครับเมื่อจะถึงวันขายทอดตลาดหรือวันประมูลเนี่ยจะต้องมีหนังสือแจ้งมายังผู้ค้ำประกันและผู้เช่าซื้อนะครับไม่น้อยกว่า15วันก่อนที่จะมีการขายทอดตลาด เพื่อให้ผู้เช่าซื้อมีสิทธิ์เข้ามาเสนอราคาได้ โดยราคาที่ซื้อจะต้องไม่ต่ำกว่าราคาที่เสนอขายกับผู้เช่าซื้อ อย่างต่อมานะครับ กรณีการปิดสินเชื่อไฟแนนซ์ปัจจุบันเนี่ย ผ่อนไม่เท่าไหร่ก็ตามอยากจะไปปิดเนี่ยให้ส่วนลดดอกเบี้ยแค่ครึ่งเดียวแค่นั้นเลย แต่การคำนวณดอกเบี้ยแบบใหม่ครับถ้าเราผ่อนไม่ถึง1 ใน 3แล้วเราไปปิด เรามีส่วนลด 60% ไม่น้อยกว่า 60% ถ้าเราผ่อนไม่ถึง2 ใน 3ของค่างวดทั้งหมดนะเรามีส่วนลดได้ไม่น้อยกว่า 70% ถ้าเราผ่อนเกินกว่า2 ใน 3ไปแล้วดอกเบี้ยต้องยกให้เรานะครับเห็นไหมครับเราเริ่มมีข้อดีจากตัวใหม่แล้วของเดิมดอกเบี้ยแม่งไม่ลดเลยของใหม่ดอกเบี้ยลดให้แทบจะเป็นศูนย์เลยอยู่ที่ว่าผ่อนมานานหรือน้อยอย่างไรเท่านั้นเองอย่างต่อมาที่ต้องรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเช่าซื้อรถยนต์ตามกฎหมายฉบับใหม่อันนี้น่าสนใจครับเป็นวิธีการคิดดอกเบี้ย สมมุติว่า ค่างวด 10,000 เราจ่ายไป 50,000 ปัจจุบันเนี่ย ส่วนเกิน 40,000 ไฟแนนซ์จะเอาไปหักเดือนถัดๆไปจนครบ 40,000 แม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยแต่กฎหมายใหม่ สมมุติจ่ายไป 50,000 แต่ผ่อนจริงๆแค่ 10,000 ส่วนต่าง 40,000 จะต้องเอาไปลดต้นลดดอกครับนั่นแปลว่าในงวดที่2จะต้องจ่ายถูกลงไปอีกเพราะดอกเบี้ยเขาให้คิดการประเมินดอกเบี้ยเป็นรายปีเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบบ้านแบบอสังหาริมทรัพย์ยิ่งโปะเยอะยิ่งผ่อนค่างวดถูกลงปัจจุบันยิ่งโปะเยอะก็ผ่อนเท่าเดิมของใหม่ยิ่งโปะเยอะยิ่งผ่อนถูกลงเนี่ยแหละครับข้อดีเริ่มบังคับใช้ต้นปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นที่ออกมาเล่าเนี่ยสำหรับคนซื้อรถปีหน้านะครับ